อะไรนะ
ผมเตรียมจอยพี่เลยน่ะ
แป๊บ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 แมวหน่อยเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ไอ้ไว้
อ่ะ
คือว่าเราจะแกล้งมันนะเว้ยมึงเข้าใจไหม คือเราจะหลอกให้มันไปแกล้งคนแต่เอาจริงอ่ะ มึงเราอ่ะลุมเซิงมาเลยนะเว้ย โอเคไหม โอเคไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตอนแรกคือแบบเราอ่ะไปเกณฑ์คนโลกใหม่กันเว้ยแต่ชิวๆอะไรเงี้ยแต่แม่งมันปากแซบกูหลายรอบได้เวนอ่ะ <laughs> ดูแล้วแกล้งมันดีกว่าโอเคนะโอเคไหมโอเคโอเค
เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผม
ไอ้ไว้อยู่ไหนวะไว้
เอาผมอยู่นี่ครับอยู่นี่ค่ะ
นี่ อยู่
นี่เหรอนี่เหรอเฮ้ยอันนี้แมวหน่อยใช่ไหม
ใช่
เออมันนี่แหละ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วว่ะ เฮ้ยเขาเท่เลย นี่ฮาคิกูเท่ไปมึงไอ้แมว
นี่ เอาว่ะ
เย็ดโคตร
เย้
นี่ดูไว้
เฟี้ยว
ดูร่างกายไม่สมส่วนด้วย
ไม่เหมือนลูฟี่เลยว่ะเอ้าพี่ไปทำ
ดูไว้
ใครวะเนี่ย
อย่างนี้ตอนไหน
ใครร่างกายไม่สมส่วน
ดูผมไว้ร่างกายผมไม่สมส่วนดูตัวกับแขนและเกะและขาดิ
อะไรของมึงวะ
ร่างกาย
กูถามจริงอะไรของมึงวะโอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD กับวอลเคลี่ของผมผมบอกนะว่าผมจะพูดทุกคลิป ขออวดของหน่อย ของใหม่นั่นแหละเอาง่ายเลยโอเคนะครับผมวันนี้เรามากับน้องไว้แล้วก็น้องชื่ออะไร
แมวไงครับ
น้องไงครับเยสมึงพูดเพราะเป็นได้ด้วยเหรอวะ
เย้ เย
ทุกครั้งมึ
้
เอาเอา
งอยู่ดีๆขัดเฮ้ย
เอา
อะไรครับพี่ กูต้องเรียกมึงเป็นพี่ใช่ไหมตอนเนี้ยโอเคนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ทำการมาแกล้งเด็กโลกใหม่นะครับผมก็คือว่าเราจะทำการไปเดินปั่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เล่นจนถึงเขาหัวร้อนหรือว่าฆ่าตัวตายในครั้งนั้นหรือว่าออกเกมเลยนะคนดู ก็ทำการไปเกรียนหรือไปปั่นหรือไปแกล้งป่วนอะไรประมาณนี้แหละโอเคนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะคนดูครับผมโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับผม
ตามล่าตามล่า
มาเฮ้ยผลเกิดผลเกิด
เอาคุณเกิด
ผลเกิดผลเกิดเดี๋ยวขอเปลี่ยน
ให้พี่ฟังบ้างเลย
ผ
เอาผมเกิดอ่ะ
ลก่อนไปล่าผลก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนเป็นมังกือแป๊บหนึ่งนะขอไปบินหาผลอะไรก่อนละกัน
โอเคได้เลยได้เลย
โอเค
เย้มี FC ตามมาด้วย
เฮ้ยมีซีด้วยเหรอ เออไม่อยู่ทางนี้ไม่อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ หรือเกาะวอเตอร์เซเว่นหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออก่อไว้ตู้เซเว่นเปล่า
ทางนี้ทางนี้โอ้รู้แล้วอยู่เกาะไหนแบบนี้น่าจะอยู่เกาะนี่เลย
ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่
เกาะโจรสลัดหรือเปล่าวะเกาะบาร์กี้อ่ะ
เกาะบาร์กี้
เออเพื่อจะเจอ
ไอ้แม่ง่อยมึงเวลตันยังวะไอ้แม่ง่อยเวลตันยัง
นั่นแล้ว
ใช่เหรอแมงงอยไม่ตันเหรอเยสเฟียวว่า
เย้
มันทำไปได้ไงวะ
ไอพี่ผมจะบอกสูตรผมจะบอกสูตรเวลตันด้วยพี่เวลตันไปภายในแบบแป๊บเดียวอะ
ตกใจอะไรวะ
ทำยังไงอ่ะ
ก็แค่เวล 1,475ใช่ไหมแล้วก็ตีแล้วก็ ใช้ Robux เติมบอสเติมบอสแค่นั้นแหละ
เฮ้
ไม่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 
ยเฮ้ย กูเจอผลแล้วกูเจอผลแล้วผลแมกมา
ผลอะไรวะพี่ผลอะไรผลอะไรฮะอ๋อผลอะไรว่าอิดเค
อะไร เฮ้ย
เฮ้ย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 เย็นเย็นเย็นดิพูดเล่นเจอเป็นผลสปริงไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้
มาโอเคไว้เนี่ยเราเจอเหยื่อแล้วคนหนึ่ง
บา
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ยาฮู สวัสดีครับพี่ เฮ้ย
เขาจะเปิดไอเดียบอกว่าเปิดผีผีหมด
ใช้ผลแมกมาด้วยว่ะไอ้บ้า
เอาไงดีวะพี่ใครเปิด
เชิบ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไปต่อยกูอ่ะ
สวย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 
นี่เอาเฮ้ย
สวย เอาไอ้เดียวอ่ะวัดกันวัดตัว
ดีจะตายเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะขนาดกูไม่ได้อัพ stat นะเว้ยดาบไม่ได้อัพเลยอ่ะ
ดู
ว่ะไหนวะฟังดิ
เออ เฮ้ย
เอ้ยมันกูเอ้ยไอ้แง่หงอยมึงแอตตี้กูก่อน
เอากันก่อนไปเอากันก่อนไป โห โคตรแรงเลยว่ะ
โอ้ ผมไม่
ทำไม skill
ดูนะดู
กล้าเปิดแล้วว่ะพี่
กูแรงจังวะ
ดูดูดูผมจะรัดมันดูผมจะรัดมัน
ยังไงเฮ้ยดูเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
ผมจะรัดมันผมจะรัดมัน
นี่นี่
เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวคนดูด่าแล้วนะ
รู้สึกเหมือนเกม ดีเลย
คนดูครับอย่าถามมานะ เพราะว่าคลิปนี้เรารู้ๆกันนะคนดู โอเค เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิมาหน่อยดิเย็ดเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไปแก้คนนี้เลยเหรอไอ้บ้าโคตรโหดเลยว่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้
โอเคกูว่าไปคนอื่นดีกว่าปะไอ้ห่าเอ้ยกูว่าเขาหัวร้อนมาอย่างเงี้ย
เอ้ยแม่งโคตรชั่วเลย
คนอื่นดีครับ
เฮ้ยโอเค
เออ
เออว่ะ เขาเศร้าตาย
เราจะทำการซื้อเรือกันนะ เรือนี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่นี่มันเรือฟรีป่ะเนี่ย
เออ โอเคไปเฮ้ยเรากันก่อนดิ
เอา
ไปเกาะลิงไปเกาะลิงก่อนไปเกาะลิงก่อน
เรื่องไหนดีอ่ะ เอ้ยไปได้ไปได้มันนั่งได้มันนั่งได้มันนั่งได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเอ้ย
เออ แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยมีคนค่าหัว1
เดี๋ยวเราไม่
ล้านด้วย เราไปหาเขาดูไหม
เออ
ไป
อยู่เกาะไหนอ่ะ
ไม่รู้ตามหาก่อนเฮ้ยเกาะลิงว่าเกาะลิงชุนมุนกันตรงนี้
รู้สึกเหมือนจะ เปิดนะ เอ๊ะ ดีว่าเอาว่าเอาว่า
โอเคเอาดีว้าว
เดี๋ยวดีไป้
เฮ ยใจเย็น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 ก่อนดิ
เออใจเย็นใจเย็นรอรอรอพี่แกเปิด
รอก่อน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  เห็นไหม
รอจานอ้นเปิดจานอ้นเปิดจานอ้น
เฮ้ย สวัสดีครับพี่
เอ้ยเบาๆไปก่อนเบาๆไปก่อนพี่
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปทำเขาแรงเดี๋ยวเขาบอบบางพี่
สวัสดีครับพี่
มึงเอาไปสะกิดดิ
พี่ใช้ผลแสงด้วย
เอาไปสะกิดดิ
ไปร้านแม่งเลยดีกว่าไปร้านแม่งเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกรียนว่ะไอ้นี่มันเกรียนเว้ย
เอ้ย
นี่ไงไอ้ตีไม่เข้า
เอ้ย เฮ้ยเวลอะไรเนี่ยอ๋อเขาไอ้นี่แล้ว
เฮ้ยนี่ตีเข้าอ่ะเฮ้ย อันนี้ตีเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน
เฮ้ย เอามึงเหรอเอาโทษไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ามึงว่าใคร
เกินเกิน
เอาผิดคนแล้วนี่มันไอ้แมวก็ อะไรวะ อะไรวะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราตามหาไอ้นี่ไหมที่ค่าหัว1 ล้านนี่ไหมโอ้กูเจอแล้ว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  อยู่นี่อยู่ก่อนนี่เลยอยู่ก่อน
นั่นนั่น
Water Seven Water Seven ปา
เซเว่น
ไปไปไป
เฮ้ยกูเจอมันแล้วอยู่ก่อนแรกอยู่ก่อนแรกเรามาซื้อเรามาล่อซื้อมันไหม
เอ้ยมันก็ตีมันไม่ได้ดิพี่มัน safe zone อ่ะ
เฮ้ยก็เรามาล่อซื้อมันดีแบบว่า ไฮอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ <laughs>
เฮ้ย ว่าไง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 
ผมกำลังไปผม กำลังไป
King of Die ว่ะ King of Die You can King of Die ด้วยเฟี้ยวอ่ะ
เย้ เย้โคตรเฟี้ยวเลย ไหนวะมันจะซักแค่ไหนวะโอ้โห
เฟี้ยวอ่ะ
แคนโคตรน่ากลัวเลยแคนมันต้องแบบระดับโหดแน่
เฮ้ย กูว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
กูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าป้าเขาดูไปเซิร์ฟใหม่ดีกว่านะครับรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้แม่งไม่นัวเนียกันเลยนะฮะเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ไป อ๋อ
เออ
มาแล้วเหมือนกันโอเค
ยังไม่มาเลย
เร็วๆเหอะเร็วๆเหอะเร็วๆตามมาเหอะเฮ้ย
มีอะไร
ไป
มีอะไร เฮ้ยมีอะไรทำบ้างวะเฮ้ย
เฮ้ยค่าหัว 300,000ว่ะตรงเนี้ยนะกอลิงกอลิงกอลิง
เฮ้ย ไปแล้วใส่เปล่าใส่เปล่า
เราไปแกล้งเขาดูเราไปเกณฑ์หน่อย
เออมาไปร้านก่อนอะไรเงี้ย
อย่าเล่นเยอะนะ
เออผมไม่ทำขนาดนั้น
โอเค
ก่อนอะไรก่อนอะไร
กอลิงกอลิงมาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้วลิงลิงจักจักรักจริง
คิวแรกก่อนเบ้ง เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
โอ้ ยังยักเอาโอ้เฮ้ย
ตายเลยเว้ยอ๋อกูลืมไปกูอัพโอ้โหกูต้องใช้ดาบดิวะไอ้บ้าเฮ้ย
โอ้โห ตัดเลยไม่ใช่
กู ไอ้ห่าเฮ้ยกูใช้ ตอนทีเดียวตายเฮ้ย
ล่ออัพตันอย่างนี้โอ้โห
ขอโทษนะคนดู
กลับมา
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยใครมา
<laughs> เนี่ยเอ้ยใครอะ
กูเองตัวเองตัวเอง
อ๋อ
โดนนะมึงโดนนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็สะดุ้งหมดเลย
เนี่ย
ตกใจหมดเลยนี่เองใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้มันอ่ะ
ไปแล้ ว
โอ้ย
อ้าวเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเราอ่ะฮะ
พี่อะไรกันพี่
เฮ้ยใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดีอะไรกันก่อน
เออเต้นดิเต้นดิเต้นดิ
มึงจะฆ่าเพื่อนกันเลยเหรอ ฮะ
เออมันเกินไปป่ะเฮ้ย
ทำได้ลงคอเหรอทำได้ลงคอ
อ่ายังไม่หยุดยังไม่หยุด ยัง
ฮะ อ๋อ เฮ้ยใจเย็นดี
ไอ้ตันตันตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัน
ใจเย็นดีใจเย็นดี
เอาเดี๋ยว
เอ้า
เอามันไป
มึงก็นอ
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เขาจ้าง10 บาทแท้เล่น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 20เนาะไอ้
เอ้าอะไรเป็นอะไรอ่ะ
จะเกลียนกูแล้วเออ
ก็มึงปากแซบกับเสียพี่ตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ
อ่ะ กูผิดเหรอไม่ได้ปากแซบไปมึงเลยนะพี่
ใช่เหรอน่าน่ะมึงปากแซบแล้วน่ะ พูดเล่นเฮ้ย
อ้าว โอเค โอเคแม่งผิดแล้วแม่ง
อะไรนะ
ฮะอะไรนะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงก้าวกาดก้าวกาดเฮ้ยเย็ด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 เฮ้ยเก้ากาดนะเนี่ย
ฟังนะ
เย็ดเว้ย
เราอะ เฮ้ย
ขาดว่ะ
เฮ้ยเก้ากาดอยู่นะกูบอกก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเกมคนเกมใครกันแน่เนี่ยแม่ง
เฟี้ยวว่ะ กูไม่รู้แล้ว
มาดิมึงตามกูได้มึงก็ตามเลย
การต่อสู้ที่แสนยาวนานไอ้เหี้ย
<laughs>
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว มันไวจังวะเฮ้ย
เฮ้ยมันหนีเร็วอ่ะ
ไปดูเลย ถ้าจะมีคนแบบเอาผลแสงไล่ล่าอะไรเงี้ย
โอ้ย ไอ้เออ
อย่า reset หนีนะอย่า reset หนีนะ
เจอคนเจอคนเจอคน เจอคนเจอคนเกณฑ์ได้เกณฑ์ได้เอา
ตาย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 
ได้นะพี่นอนได้
เฮ้ยมันไปเรียกพวกเหรอ มันหายไปไหนวะ
ไอ้พวกเหรอ
เฮ้ยแมวหงอย
เจอผลบาลีบาลีว่ะ
ไหน
ตอนแรก
ใช่เหรอดีๆ
ไอพี่มีผู้เล่นใหม่เนี่ย
เอาดี
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว พี่ดูเกาะที่พี่อยู่เมื่อกี้เอาพี่หายไปไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรปะ
แล้วมันตายแล้วน่ะตัวข้าวอ่ะพี่
ไปเมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรปะข้างในวะเฮ้ย เฮ้ยผลปีศาจอ่ะเฮ้ยกูเจอผลปีศาจปะ เฮ้ย
ใช่หรอ
ไหนวะพี่
เออในเนี้ย มึงลองหันหน้าชิดดูมึงฆ่าตัวตายมาเลย เจอผลบั๊กโอ้โห
ไหนที่ไหน
จะแกล้งมึงสักหน่อยแต่กูเจอผลบั๊กว่ะ
ก่อนอะไร
อยู่ในบ้านเลยอ่ะ เนี่ย
ตอนแรกเหรอ
เออตรงเกาะแรกเลยเนี่ยเห็นปะ เราหันหลังดูแล้วก็แบบว่าให้ทะลุในเนี่ย เฮ้ยกูเจอ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
มึงเลย
<laughs> จริงจริงจริงไอ้เหี้ยจริงเลยจริงเลยเนี่ยมึงเห็นไหม
ผลได้ปะวะผลได้ปะวะ
ผลได้ห่าเลยผลน้ำแข็งปะ
ไม่รู้อ่ะพี่มันขาวๆอ่ะอ๋อเออว่ะไม่ใช่ผลได้
พี่เจอคนพี่เจอคน
เออว่ะมัน
ไหน
เกาะกลางเกาะกลาง
ไปก่อนกลางก่อนก่อนก่อนกลางก่อน
โอ้ย แบบ
เฮ้ยชิวๆตรงไหนเอ่ย
อะไรอะไอวัน อะไรอะวูวันฟุตเยสมีวูวันฟุตด้วย
อูวอนฟุตอะไรเราวอนฟุตอะไรเราเปิดเลยดิ
โอ้ มันปิด PVP อีกแล้วอ่ะ
มัน safe zone มัน
PPP เห รอ
safe zone มัน safe zone
ใช่เหรอเอาใช่เหรอ
มันไม่ได้ safe zone มันปิด
ไม่ใช่
PVP มันปิด PVP
ใช่ PVP
เนี่ยมันขึ้นมาโซนอยู่เนี่ย
เฮ้ยแล้วเองเอาผลอะไรมาวะ เราไปสู่ผลไหม
นี่ไงผลบาลี
เราไปสู่ผลไหม
ไม่ที่มึง safe zone เพราะมึงโดนพวกกูแกงมาแล้วไง
เอาดิเอาดิ เกาะไม่ใช่เกาะนี้พี่ชายมันเปลี่ยนใหม่แล้ว
ตรงไหนอะอ๋ออยู่นู่นนี่ว่ะเออเกาะลิงนี่ว่ะไป let's go มาแล้วมึงเปิด PVP ด้วยนะ
กูไม่เปิด
ทำไมอ่ะ
กูตาย
อ๋อ
ก็รู้ดีก็รู้ดีนี่
ฮ่า
เฮ้ยได้บาลีสองผล
เฮ้ยเฮ้ย บูม โอ้
หีนี่ดูดิ
เฮ้ยได้ผลพระได้ผลพระ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยไว้ได้ผลพระทุกคนโอ้โหยังรออย่างเดียว
เอาทำคลิปแจกผลเลย ทำคลิปแจกผลเลยแม่ง
เอาเปล่าเอาเปล่า
อัดคลิปแจก
ทุก
ทำคลิป
ผลเลยไหม
คนเอาเปล่า
แจกผลเลย เออเอาดิ
<laughs> สองคลิปเลยเหรอ
ไอ้
สองคลิปเลยเหรอ
เออสองคลิปเป็นคลิปเดียว
เออ
โอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราปิดคลิปนี้ก่อนนะโอเคนะครับผมคุณดูครับก็คือว่าผมเนี่ยแกล้งไอ้แมวไงไม่สำเร็จแล้วนะจริงๆคลิปนี้เนี่ยกูจะไม่ได้มาแกล้งคนธรรมดาหรอก
อย่างนี้
กูอยากแกล้งมึงนั่นแหละคือแม่งมึงปากแซ่บแต่กูเยอะแยะมากมายไง เขาจะไปเฉพาะมึงเลยอ่ะ
ตอนไหนตอนไหน
ปากแซ่บใส่กูตลอดเลย
หมดอ่ะไม่
โอเคนะครับผมดูครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ไปกันได้ด้วยนะแต่คลิปหน้าผมบอกเลยผมจะหาคนแกล้งให้มันฮากว่านี้ผมจะเอาผลปีศาจโง่ๆกระจอกกระจอกคือว่ากูจะทำความสุ่มเนี่ย ถ้าเกิดได้ผลอะไรก็เดี๋ยวผมจะให้มันและหาว่ามันอ่ะมันเป็นผลกระจอกไม่ง่ายคือแบบถ้าเกิดว่าผมได้ผลบอมใช่ไหมคือผมจะว่ามันเป็นผลที่เทพที่สุดในเกมนี้แล้วผมจะแกล้งมันเว้ยโอเคนะคนดูก็ใครอยากจะดูกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้และกด subscribe คลิปนี้ด้วยกันนะครับคลิปนี้เราเจอ bug ด้วยนะคนดูโหโคตรฮาเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเจอกันคลิปหน้าเนาะผมทำการมาแจกผลนี้นะครับผมโอเคไปผมไปแล้วคนดูบ๊ายบายผม see you ครับผม
Getting older.